โอเคครับ หลังจากที่เราจบ เอ็ม จี เมื่อสักครู่นี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในบูธที่ใหญ่ที่สุดในงานนี้ MotorExpo สองพันยี่สิบสอง นะครับ แฟนเพจชอบรถเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ บูธ BYD นะครับ บูธที่ใหญ่ที่สุดในงานนี้ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าตารางเมตรนะครับ ใหญ่แค่ไหนดูเอานะครับ มีรถมากมายเลย และคันข้างๆผมคือ Atto สาม นะครับ ต้องบอกว่า BYD เนี่ยนำมาทุก segment ทุกรุ่นทุกแบรนด์ แต่ไม่จำหน่ายนะครับ เป็นต้นแบบในการจำหน่าย ซึ่งบางรุ่นจำหน่ายในจีนบ้างแล้ว กลับมาที่ Atto สาม คันนี้ ตอนนี้กำลังทยอยส่งมอบอยู่นะครับ เขาทำการตลาดดีมากครับ BYD ทำไมรู้ไหม ให้ไปจองแบบ walk in เท่านั้นนะครับ เราจะเห็นตามโซเชียล Facebook ว่าคนไปนั่งรอตั้งแต่เช้ามืด
ลองขึ้นนั่งดูได้นะครับ
เช้ามืดเพื่อเอายอดจองของเจ้า BYD Atto สามคันนี้ครับ
จะมีให้เลือกสองราคาครับ จะเป็นล้านหนึ่งแสนกับล้านสองแสน
โอเคครับ คันนี้จำหน่ายแล้ว มีราคาแล้ว
ต่างกันที่
แต่ไฮไลท์ของวันนี้นะครับที่เปิดตัว
อย่างเดียวเลยครับ อ่าสี่ร้อยแปดสิบ
คือเจ้าคันนี้ครับ
กับ ให้เลือกสองขนาด
Dolphin นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ
เมตรครับ ครับ
ครับ
ครับผม สวัสดีครับ
เดี๋ยวขอขออนุญาตยืมตัวสักครู่นะครับ
ครับผม
ครับ
ครับผม
ครับ อันนี้พี่ไวกิ้งนะครับ ที่จะมาช่วยเราแนะนำ BYD ให้กับเพจชอบรถ ให้ทุกท่านได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น เมื่อกี้ผมพูดถึง Atto สาม ไปแล้ว
ครับผม
ก็ Dolphin นี่มันเปิดตัวเป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้
ก็ Dolphin นะครับสำหรับวันนี้คือเราเอามาโชว์ที่ สอง คันก่อนนะครับ
ครับผม
อ่า แล้วก็ยังยังไม่ได้เปิดตัวยังไม่ได้เปิดตัวในไทยอย่างเป็นทางการ อ่าอันนี้ก็จะเป็นให้ติดตามกับทาง
อ๋อ
BYD
เป็นเรื่องของแผนในอนาคตใช่ไหมครับ ที่จะมา
ใช่ครับผม
line up ในประเทศไทยเพื่อผลิตจำหน่าย
ประมาณนั้นเลยครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นปัจจุบันก็เราจะมี
อืม
Atto ทรีครับที่ว่าเปิดตัวแล้วเปิดให้จองแล้วก็พร้อมรับรถเลยประมาณนี้ครับ
Atto ทรีนี่มันราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ราคาจะมีให้เลือกอยู่ สอง ราคาครับผมก็จะมีล้านหนึ่งแสน
ล้านหนึ่งแสน
เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นรุ่น
ครับ
Standard Range นะครับ ก็จะราคาอยู่ที่หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท
อืม BYD เนี่ยเขาตั้งใจที่จะทำเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้วนหมดเลยใช่ไหม
อ่าจริงๆก็มีรถที่เป็น Plug-in Hybrid ด้วยเหมือนกันครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเข้าไทยคิดว่าอาจจะเป็นไฟฟ้า
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดครับ ก็ต้องรอติดตาม เพราะว่าก็มีหลายคนชอบอ่าอย่างวันนี้ครับตัว Plug-in Hybrid ก็จะมีตัวฉินก็มาโชว์ด้วยเหมือนกัน แล้วก็
ตัวฉิน
แล้วก็จะมีตัวส่งก็โชว์ด้วยเหมือนกันอยู่ทางด้านนู้นเลย
อ๋อ แล้วตัวนี้เหรอครับ สีเขียวๆฮาน
ตัวนี้ก็จะเป็นเรือธงของค่าย BYD ครับ ก็จะเป็น BYD Han
ครับผม
ฮั่น
ฮั่นเรียกว่าฮั่นนะ
อ่า ฮั่นละกันครับ
BYD ฮั่น
ก็จะเป็นอยู่ในตระกูลราชวงศ์อ่าของ BYD เขาจะแบ่งเป็นตระกูลราชวงศ์กับตระกูลโอเชียน
อ๋อ อ๋อ เหมือนแบบแบ่ง rank กันอยู่ภายในของ BYD ตัวนี้เป็น อี วี ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
อืม สีนี่ดูเหมือนแบบเป็น metallic metallic หน่อยๆ
<laughs>
จะไม่เหมือนกับแบรนด์รถในบ้านเราทั่วไป
ใช่ครับผม ก็สีจะเน้นไปในโซนแบบธรรมชาติธรรมชาติครับ
ครับผม
อ่าทางด้านบนเวทีก็จะเป็นตัวไฮไลท์อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็น
ครับ
BYD Seal ครับ
หมายความว่าเป็นรุ่น performance ของทางไหม
อ่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยแล้วกันครับผม
เรียกว่าใหม่ล่าสุด
ประมาณนี้ครับ
มันเด่นเรื่องเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็เรื่องสมรรถนะเลยครับ Performance High Performance เลย
ครับผม อืมมันเป็นสี่ประตูซีดานแบบนี้
อ่า ใช่ครับ เป็นซีดานขับสี่ครับ
ครับผม
ทำเวลาศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ สามจุดเก้า วิ
สามจุดเก้า วิ เรียกว่าเร็วมาก ๆแต่ก็ยังไม่ได้เข้ามาทำตลาดในไทย
ประมาณนี้เลยครับ ก็มีแผนครับผม
มีแผนเดียว
ต้องรอติดตามดูครับ
โอเคครับ เอ๊ะคันไหนนะที่เป็นเหมือน อี วี ไหมครับ ปลั๊กอิน
เป็น plug-in เหรอครับ ก็จะเป็นทางด้านนู้นเลยครับ สีน้ำเงิน อ่าแล้วก็จะมีตรงนี้นิดนึง
อ๋อโอเคครับ
อ่าเดี๋ยวเราไปกันครับ คนเยอะ
ได้ครับ สีน้ำเงิน
อ่า ด้านนู้นหรือลองแวะดูที่ถังดูก่อนก็ได้ครับ ตัวนี้ก็
มันอ่านว่าอะไรถังใช่ไหม
ถังครับผม
เวลาเรียกกันน่ะ BYD ถัง อี วี BYD ถัง
ใช่
อี วี
ใช่ ก็จะเป็นตระกูลแล้วกันนะครับ เป็นราชวงศ์ถัง
อ๋อ
อ่าประมาณนี้
อันนี้มาเห็นไหมครับ ยังเป็นภาษาจีนแบบนี้ก็คือแพลตฟอร์มจีนมาโชว์หมดเลย
ใช่ครับ ยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่เลย
ซ้ายซ้ายทั้งงานเลย
ซ้ายทั้งงานครับยกเว้น
ข้ามทะเลมาเลยเพื่อวางในงาน MotorExpo
อ่ายกเว้นออโต้สามอย่างเดียวครับ ที่ให้พวงมาลัยขวามา
โอเคครับ
แล้วก็โน้นครับ ก็จะเป็น
คันนั้นใช่ไหม
ใช่ครับส่งครับ ตัวนี้ in hybrid
Plug-in Hybrid โอเค
อ่าเป็น plug-in ที่น้ำมันหนึ่งถังสามารถวิ่งได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโล
น้ำมันหนึ่งถังวิ่งได้ หนึ่งพันสองร้อย กิโล ถ้าอย่างนั้นแปลว่า การขับขี่การขับเคลื่อนของเครื่องยนต์เนี่ย มันก็ใช้พลังงานสันดาปภายในร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า
ร่วมกับมอเตอร์ครับ เป็น plug-in hybrid ก็มีการเสียบปลั๊กชาร์จไฟเหมือนปกติครับ
อืม โอเคครับ มันมีอะไรน่าสนใจไหมสำหรับคันนี้
อืม น่าสนใจไหมประหยัดน้ำมันเอาเรื่องเลย แล้วก็ เอ่อ ยังไงดีอะ
อ๋อนี่ BYD มีรุ่นที่ประหยัดน้ำมันด้วย เขาเขาชูในเรื่องนี้ไหมครับ
ใช่ครับ
เรื่องการ
ก็โดดไหมว่าจะนำเข้าหรือเปล่า
อัตรา คือตอนนี้ BYD อ่ะนำรถทุกรุ่นมาในงานนี้ MotorExpo ครั้งที่ สามสิบเก้า นี้ แต่ยังไม่แน่ใจเรื่องแผนการผลิตในประเทศไทยในอนาคตใช่ไหมครับ
เอ่อ ถ้าเกิดว่าแน่ใจแล้วก็คือเราลงสร้างโรงงานอยู่ หกร้อย ไร่ที่ระยองเรียบร้อยแล้วครับ
อืม
อ่า เดินหน้าผลิตในประเทศไทยแน่นอน
แต่จะเป็นรุ่นไหนมาเราดูกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
ตอนนี้ก็มีแค่ Atto สาม ที่
พร้อมจำหน่ายเลย
พร้อมจำหน่ายเลย อ่า อีกรุ่นหนึ่งเรียกว่ามันมีสองมันมีสองตัวใช่ไหม Dolphin อย่างนี้
ใช่ครับ Dolphin เอามาโชว์สอง สองสีแล้วกัน
สองสีแต่ออปชันเหมือนกันไหมครับ
ก็จะเป็นสีอ่าออปชั่นเหมือนกันครับ
เหมือนกันหมดเลยต่างแค่สี
ใช่ครับผม
อ๋อ
อ่า เจ้าโลมาน้อยครับ
โอเคครับ หน้าหน้าตาข้างหน้าสังเกตนะครับ จะเหมือนโลมาจริงๆ เขาถึงเรียกกันโลมาน้อยใช่ไหม Dolphin เลยตรงตัว
ใช่ครับ Dolphin
อืม เป็นยังไงกันบ้างครับทุกท่านสำหรับคนที่ชมไลฟ์หรือว่าอาจจะแวะมาชมย้อนหลังของเพจชอบรถนะครับ ก็ผมต้องขอบคุณพี่ไวกิ้งของ BYD มาก
ครับ
ๆ เลยครับ ที่ช่วยนำกับเราอาจจะช่วยตัดสินใจ หรือช่วยแยกความแตกต่างของ BYD เป็นน้องใหม่เลยไหม
ก็เป็นค่ายรถยนต์น้องใหม่ในไทยแล้วกันครับแต่ว่ามาค่อนข้างแรงเลยอ่าเปิดตัวแรงครับ
น้องใหม่ในไทย อ้อ ผมลืมข้อมูลสำคัญอีกข้อมูลหนึ่ง BYD BYD เนี่ยเขามีเอกสิทธิ์เฉพาะของเขาในการผลิตแบตเตอรี่ใช่ไหม
ใช่ครับผมก็จะเป็นเบสแบตเตอรี่ลิขสิทธิ์เฉพาะ BYD
อืมแบตเตอรี่ลิขสิทธิ์เฉพาะ BYD เป็นข้อดีใช่ไหม
อ่า เป็นข้อดีครับ มันเป็นแบตที่ปลอดภัยที่สุดในโลกแล้วกัน ประมาณนี้ครับ
ปลอดภัยที่สุดในโลก ผมดูข้อมูลมานะสำหรับ BYD เนี่ยตั้งใจมากเพราะว่าบูธมันใหญ่ที่สุดในงาน และมันใหม่สุด เออเรื่องแบตเตอรี่เนี่ย มัน มีเจ้าเดียวไหม ที่มีเอกสิทธิ์ของตัวเอง
ไม่ อ่าไม่เชิงครับ แต่ว่าแบตเตอรี่ของเราอ่ะ คือผลิตมาเพื่อให้ใช้สำหรับ BYD แล้วกัน
อืม
อ่าตอนนี้ก็คือไม่ได้ให้เจ้าอื่นใช้เลย
ครับผมไม่มีการแชร์อะไรทั้งนั้น
อ่า ใช่ครับผม แต่ว่าก็คืออย่าง BYD อย่างเงี้ยครับเขาผลิตตั้งแต่แบตเตอรี่มือถืออยู่แล้ว ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด กว่าปีที่แล้วอะไรประมาณนี้ครับ
โอเคครับ
ก็คือ
ได้ขอบคุณคุณไวกิ้งนะครับ
ประมาณนี้เลย
แต่ก่อนจากกันขอถามสิ่งที่เป็นปัจจุบันก่อน Atto สาม เผื่อแฟนๆชอบรถสนใจไปจองไปซื้อได้ ปัจจุบันได้ไหมครับ
ได้ครับผมก็สำหรับรุ่นนี้ Atto สาม ครับ เปิดรับจองอยู่ปกติเลย
ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาอีกรอบนึงนะครับ เป็น หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท
ใช่ครับส่วนอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น
ครับผม
รุ่น Standard Range นะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
วิ่งระยะทางได้เท่าไหร่ครับ
มี สี่ร้อยแปดสิบ กับ สี่ร้อยสิบ ครับ ให้ลูกค้าเลือก
สี่ร้อยแปดสิบ กับ สี่ร้อยสิบ
ใช่ครับผม ออปชันเหมือนกันเลย
ใครสนใจนะครับ ดูจากชอบรถไปแล้ว ไปแวะดูตัวจริงของ BYD ได้เลย โอเคครับสำหรับ บูธ BYD วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรา